พอได้วะคิดกันเด้อ
เว้าได้เลยเฮาก็เว้าบ่เป็นได้
มื้อนี้ ขึ้นใหม่3 ค่ำเนาะ
น้องอุทัยเว้าเป็นอยู่บ่
มาอัน ผูกแขนรถต้อนรับรถใหม่
อ่า
มา
มาค้ำมาคูณเลยเนาะได้ของใหม่เลย อืม
แม่น้ำมันเบิด
ว่าบ่เป็น
ผูกแขนรถให้น้องสาวพี่น้องเอ้ย
มาค่ะมาคูณแล้วนี่
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะอยู่เฮือนทางอันป้าน้องน้ำผึ้งเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยน้องสาวกะพามาแวะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ขี่รถมานำ น้องอาตีเพิ่นก็สิมาผูกแขนรถพี่น้องเอ้ยโดยน้องอาตีก็ยังบ่เห็นเนาะน้องเหมือนพาแวะก็สิมาแวะก่อนพี่น้องเนาะยังบ่ทันเมื่อพี่น้องเอ้ย โดยตอนนี้ก็ สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลย ไปพี่น้อง เนาะ <laughs> น้องสาวเขายิ้มไปแป้นแล้วทางนี้ คือมืดแท้พี่น้องไอ้นี่เนาะ อยู่หม่องมืดซะดอก
ก็แม่นอยู่ว่าเนี่ย
ตะ สบายดีก่อน สบายดี <laughs> คือเสียงก่อยแท้นี่ ทางไอ้นางกำลังอันนั้นสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> เพิ่นกำลังเห็ดน้ำอบน้ำหอมพี่น้องไอ้ทางนี้กะโอ้น้องสาวเฮานะ <laughs> ผีออกนอกเลย <laughs> น้อง สบายดีลุงป้าอีล่ะโอ้โหพี่น้องไอ้เนาะรถน้องสาวเฮา งามงามพี่น้องไอ้เนาะยังบ่ได้แกะหดกล่องอันนี้ <laughs> อีหยังมานี่ล่ะอันนี้ยังบ่ทันแกะเนาะ
ยัง
ได้บ่คอยเด้อคอยเด้
เอาไว้ตกปก ย่านคนตกใส่
อย่านพ้นตกใส่โอ้แบบว่าถ้าเฮาขี่ไวหรือขี่ช้ามันสิเห็นอันนี้บ่
เลย เลย มันเป็นเลขนี่
โดยคอยล่ะ ได้บ่ อิหยังอันนั้นคือโสตก
โอ้มันตก
โสตก
เอาขึ้นก็ได้
แต่พอมันบ่ไปแล้วซะเนาะ
โอ้ยลืมไปเฮียง
เพิ่นกำลังเตรียมน้ำอบน้ำหอมพี่น้องไอ้ทางนี้น้อง ซื้อหยังก่ออีหล่ะนี่
ดูดี
หนูดีโอ้หนูดี <laughs> ลุยอยู่ โอ้น้องอุทัยพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
ว่าตัวพี่น้องเนาะรถนี่สวยงามแห่งนี้ <laughs> เพิ่นสิเอามาเรียนกัน ผูกแขนพี่น้องไอ้ผูกแขนรถเนาะ
โซ่โต๊ะอีละพึ่งหลดนะ
เที่ยวแต่ตก
ไว้ทางไหนพึ่งก็ได้
ว่าวันนี้บ่ได้บ่
ฝาก
บ่ขึ้น เป็นมือไปทางไหนละกะเถื่อ
<laughs> ไว้บ่ถึกทางติ <laughs> ยับออกก่อนนี่ล่ะ หนูดีว่าไผนี่คือบ่เคยเห็นนะ <laughs> มาจับกล้องอยู่นี่
ไปคูณ
ว้าย น้ำอบน้ำหอมพี่น้องเนาะล้างรถแบบว่า มีสายผูกแขนแล้วก็มีเทียนนำเนาะ ว้าน้องมากันนะหักอีหลี พี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นว่าสีหยังก่ออีหล่านี่ หึ ฮู้บ่
นี่เขียนยัง
สีเขียวหัวเป็ด <laughs> เพิ่นเอิ้นว่าสีเขียวหัวเป็ดอีหล่ะ
ไอ้เจรถทางมีเลยดิ
เออ บ่อ๋อสบายดีดู สบายดี ว้าดิโตอันนี้ผู้บ่าวเลี้ยงไก่นะพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ก็พอ
เราเรียนกัน
<laughs> อยากเลี้ยงเพิ่นว่า <laughs>
เลี้ยงไก่ก็พอ
โดยชื่อเพิ่นอีหยังก่ออีหล่านะ
โต
โอ้น้องโต ทรงผมเท่เด้อันนี้
โตเขาตัดผมให้
<laughs> พอจะตัดผมให้ปาติโต น้องสาวเฮาพี่น้อย เพิ่นมักแห้งแล้วนี่เนาะจับรถ <laughs> จับแต่รถยิ้มไปเป้ย สีก็งามพร้อม
อันนี้เป็นบอลเลี้ยวเนาะ
อ๋อตาเลี้ยวไว้ล่ะ ดังแท้ <laughs> งามแท้
บีบแก๊สใส่ได้
อันนี้จะเป็นกระตามันเนาะพี่น้องป้าแหนนค่ะกะลีแหนนฮอดกับตัวกระตาเลย <laughs> แกมันบ่
แก
<laughs>
ขึ้นก็ได้
อันนี้ของน้องอุทัยนะพี่น้องอันนี้เนาะ
นี่ของอาเขาเป็นพวงมาลัยแบบนี้
แม่นแล้วเวลามันอันนั้นเด้มันจังแบบ
ไป
มันเห็นง่ายเลยล่ะ
ซื้อในตลาดอันนี้นะ
บ่
ของเฮากับคือกันนี่
มันก็เห็นง่ายนำ
ของเฮา
โอ้หมดใส่อันนี้มันบ่ เฮาก็ยัดเข้านี้แม่นบ่
เลย เอาออกนี่ก็ได้
ค่ะ นานเปื้อนอยู่ดอกพี่น้องเนาะมันบ่ได้เป็นกรงคืออันนั้น โซ่มันตกนะเอาขึ้นบ่ได้ล่ะเอาไม้ขึ้นบ่ขึ้นบ่
บ่เอาขึ้นก็ได้
บ่พาเอาขึ้นบ่
บ่เอาขึ้นก็ได้คะแนน เอาขึ้นแล้วมันถีบเอา
บ่
คะแนนบ่เอาขึ้นแล้วก็มันก็สิได้บิดเอา
โอ
ถีบบ่ได้
้
เดี๋ยวถีบมันยังบ่ไป
เลย ถ้ามันเบิดไฟแล้วก็คือว่าถีบเอาแม่นบ่อีหล่ะ มีแต่สากบ่หรือว่าจั่งใด สากเอื้อยบ่รู้แหล้วเอื้อยบ่เคยมีรถแบบนี้
สากจังได้
<laughs> แม่นบ่
สากจังขี่ได้
ถ้าเราบ่สากก็คือไปบ่ได้เนาะอ๋อ <laughs> น้องสาว น้องชาย
โดย
เออเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย แก้มบ้องอีกโอ้ดิตะ <laughs> นูดี อืมแล้วผมมาผูกแขนมัดแขนนี่ล่ะมีบ่เงินไปหน่อยต้องใส่เงินดิเนาะ
บ่ผูกใช้เงินก็ได้หลดนะ
บ่ใส่ก็ได้บ่
มันจังอันนั้นยังผูกเงินแลมันมัก
อืม
แต่เป็น <laughs> มักเสียเงินเลย้
มักเสียเงิน โอ ปานนั้นน้องสาวเขาว่าสิใส่5,000
ผูกแขนคนก็ได้นำเงิน
<laughs> เออ ใส่นั่นใส่แขนเนาะ อืมเขาคิดว่าต้องใส่เงิน
หดที่มีก็เอาปากกาดิ เชียว
ให้เอ้ยนางฮด
ฟังได้ปะคิดกันเด้อ
ว่านั่นได้เลยฮะก็ว่าบ่เป็นได้
มื้อนี้ ขึ้นใหม่3 คำเนาะ
น้องอุทัยว่าเป็นอยู่บ่
มาอัน ผูกแขนรถตอนหับรถใหม่
อ๋อ
มาให้คำให้คุณ ไปทางใดก็รอดปลอดภัย
โอ้รถมันสิตาย
เอาบ่เป็นบ้าบ่
รถไฟฟ้านะ
มันจะเป็นหยังจะหดไปหลายเนาะ
ฮดซื่อๆติ
ให้คำเป็นคุณเอาหดเอา
นะ ว่าไง
นั่นคือหด เอา
โอ้รถบ่
เอาคำมาคูณไปทางใดก็เดินภัยเดินทางปลอดภัย
อ๋อ ก็ให้ค่าให้คูณแน่เนาะ
ไอ้เพิ่งให้รถมาได้
เอา
เราเดียว
เอาว่าคืนเอ้ยว่าอะไร
<laughs> ว่าคือไอ้นางว่าได้ล่ะ
เราได้
ให้คำให้คูณมืองามยามดีบ่ <laughs> ตอนหับรถใหม่นี่ล่ะเออ
ขอให้ทอดปลอดภัย
เออ
ทางใดก็ บ่เสียเงินเสียคำได้มาคำมาคูณได้
มาคำมาคูณเลยเนาะได้ของใหม่เลย <laughs> เออโห อืม
มันคือดับเลย
<laughs> ทั้งผูกทั้งลองนะ <laughs> ลองลองจักใหม่บ่
ดีนะแม่ครึ่งรถจักอะ
ดับ
อืม
จักน้ำรถตัวแล้ว
เออเว้ย
มัดแล้วก็ใส่เทียน กับดอกไม้ลองด้วยล่ะรถเจ้า เปิดดู อืม
แม่น้ำมันเบิด
ว่า
ผูกแขนรถให้น้องสาวพี่น้องเอ้ย
มาค่ะมาคูณแล้วนี่
หาก็ได้ยินเจ้าได้เว้านี่เฮาบ่ฮู้ได้ <laughs> ผูกแขนรถใช้เงินก็แม่นอยู่ได้ เฮาเฮ็ดหยังคือกันเนาะ
เสียแต่เงินได้นะผูกแขนใช้เงิน
เอ
มันว่าเขามีเงินเด้
อ เสียแต่เงินเลยเนาะ เออพี่น้องโอ้โห น้องสาวยิ้มเป้ยๆพี่น้องเอ้ย อืม
เอาขึ้นก็ได้เมื่อวานนี้ยังขึ้น
ได้บ่
ทางหลัง
น้องสาว
อ่ะรถไหน
รอลงได้
<laughs>
เด้
ได้เลยดิ
เอาคือเขาเนาะ
ผูกแขนรถแหละพี่น้อยเนาะ
อ่ะยืนพึ่งลิก ออกแม่บักอันนะ บักลายลายอะนะ
อะไรออกอีกแล้ว
เออ
<laughs> เห็นไหม
ของเราก็มีแต่ใจรถ
พอก็มีเกย์รถได้ดอน
ของเราก็มีเนาะ
อืมคักแล้วบัดนี้ ผูกแขนรถรดน้ำหอมพี่น้องเนาะขี้เหม็นอันนี้ <laughs>
อันผูกแขนนี้คือ
นี่ผูกแขนให้น้องสาวแล้วบัดนี้บ่ใช้เงินบ่น้องสาวเรา
เอาตัวนี้ให้ตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวน้องสาว
เดี๋ยวเขาอยู่
สิพาเงินเหียแล้วเนาะ
จำโฮมเด้อได้รถใหม่เลยดีไม่แห้งไป
อา ผูกแขนให้คนนำพี่น้องเอ้ย
แขนคนผูกแขนให้รถ
<laughs> อืม
กะลิกแห้ง
อืม
นอนมารับได้รถแห้ง
ป๊าติโต
คืน
<laughs> นอนจักโมงเมื่อคืนนี้ <laughs> นอนบ่หลับบ่
นี้กันนี้กันนี้ที่เขาอยู่กับจำโฮม
<laughs> ผูกแขนให้คนนำพี่น้องเอ้ย
จำเพื่อนน้ำนองแล้ว ได้รถใหม่เลยค่ะ
อืม
นอนรับได้บัดนี้
<laughs> นอนบ่จนบ่หลับ
เออจะขี่รถไปจ้ะ
<laughs> ดีใจแรงติ
ตื่นมาจะขี่รถไปจ้ะ
อืม อืม คักบัดนี้เนาะเป็นเดือนหนึ่งเขาจั่งได้ป้ายเนาะ
ฮะ
รถใหม่
เอาผูกนะแม่ตู่ผูกเอาหน่อย
อืม
เอา น้ำผึ้งผูกเอารถใจได้ไหมลูก
พวกเลยแต่
ก็ว่าเลยเลย มาขับมาคุณ
เว้า
มาค่ะมาคุณ
เออไปทางใดกัน ให้ปลอดภัย
ไปทางใดก็ ปลอดภัย
อ๋อแบบนั้นแหละก็ผูกบัดนี้ล่ะ <laughs> อืมหนูดี
ถูกใช้เบรก เบรกนะ
หนูดีว่างง
เบรกได้
<laughs> เนาะ
ก็ดีได้
เออผูกอีหล่าผูกอืม คักเลย น้องน้ำผึ้งเพิ่นบ่รู้จักสีเด้อนี่สีอันเพิ่นเอิ้นว่าสีเขียวหัวเป็ดบ่หรือสีหยัง
อย่าหกปิด
เออ เพิ่นมักสีนี้พี่น้องเนาะ งามอยู่ มัดได้บ่อีหล่ะ ผูกแขนรถ <laughs> อืม ได้แล้วบัดนี้ งามพี่น้องเอ้ยอ๋อคัก
มันเปียกอันนี้น่ะ
บ่เป็นหยังดอกทางนอกมานี่ล่ะเอ้ย
เป็นหยัง ได้จังสาก
อ้าวอันนี้มันเบิดไผบ่คือเป็นขีดแดงๆ
แบตมันเหลือ 2 ขีด
แม่น
อืม แต่มันต้องขึ้นมาในนี้ไว้ล่ะ
เลย
เออ กัดสากแบตพี่น้องเนาะ
มา
เป็น ขี่ได้สองคนแม่นบ่ ทางหลังนี่เนาะ
นั่งข้างหน้าก็ได้เล็กน้อย
อืมได้หลายคนเติบได้สานี่ <laughs> น้องสาวเฮาน้องหลาย <laughs> เนาะเจ้าสิไปนำเอื้อยบ่ไปนำเอื้อยผึ้งอยู่บ่
แต่มันทายอยู่โน่นเลย โน่น
<laughs> เงือกหัว อืม เป็นขี่เป็นก็ขี่ไปแถวในบ้านแหละพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไกล
ไม่มี
อืม
อืม
งาม
เนี่ยมันสาก
<laughs>
สบายก็คือกัน
ดูดิดูดิ
อืมน้องอุทัยยังบ่ทันลงไปเรือนบ่ยังบ่
หาก็ขึ้นมา
อ๋อหาขึ้นมา เพราะว่าสร้างก็หาก็ไปกี้นี่ อืม
ให้น้ำอะไรลง
เป็นหยังอะน่ะ <laughs> อยากขับรถนำเอื้อยบ่
น้ำมันไหลลง
อืม
น้ำอะไรลง
เห็นเพิ่นแพงอะนะพี่น้องเอ้ยน้องสาวน้องน้ำผึ้งนี่แพงหนูดี
เดี๋ยว น้ำอะไรลง
น้องหนูดีพี่น้องชื่อเพิ่น
อาแฮมาเสร็จ ผมเห็นนะ
อืม
ผมไม่ยอม
ก็ยังบ่ทันอันนั้นมีแต่จอดแม่นอยู่เรือนนี่แหละพี่น้องเนาะ ปะแม่นอยู่นี่ก็มีกระแจแล้วว่าหม้องเอารถเข้าไว้ มี บัดอยู่เรือนพู้นยังบ่ทันแล้วเนาะ <laughs> บัดตื่นขึ้นมาบ่เห็นรถบ่ได้ ยังบ่ทันแล้วคักพี่น้องเอ้ยน้องสาวเราก็ฝากเมี้ยนอยู่เรือนป้าก่อน
ขึ้นข้างล่างเลย
อืม รถเพิ่นเซ็ตรถเพิ่นพี่น้อง
เสร็จแล้วมันข้างล่างเนาะ
<laughs> ย้านรถเปื้อน
มันขาว
ทางหลุมมันก็มีขี้ตมเสยเนาะ
เออขี่วัน
อืม
ที่ว่ามีบุกตมเลย
มันเปื้อนเนาะแถวเรือนนี่ก็ได้
บุกขี้ตมเลย
บุขี้ตมเลย <laughs> เซ็ตๆอีหล่ะเอ้ย
ไอ้เขาบอกให้หลีกคุมหลีกคุมมาย่านเนี่ยเขาขี่ไปสื่อเลย
เออ ขี่ไปซื้อเลย ขี่ไปซื้อก็มีแต่ตมแล้วเนาะ
ไม่สื่อเลย
อืม
ไป
หือ
แม่วันนี้เขาเรียกเลยที่เดิมเลยนะ
อืม
ดูดิฮะมึง ฮักได้
หักอะไร
อันนี้เราฮักได้ได้
<laughs> ตาเลี้ยวได้นี่เนาะ พี่น้องไผเลี้ยวก็ป๊าบักใหญ่
แม่ตาหลุด
โอ้
ตอนนี้ แม่นตะเหลียวตะหลด
ตารถ
ตะฟิเวอร์
ตาเลี้ยว
ก็ถือได้เนาะ ตารถ
ตา
โอ้ย
เลี้ยว
ยันรถเปื้อนพี่น้องเอ้ยเสร็จคักป้ายบ่อันนี้
ป้าย
โอ้คือบ่คือกันกับป้ายรถอันนั้นเลยเนาะ
ข้างหน้าก็มีป้ายข้างหลังก็มีป้าย
อืม
อันรถใหญ่แล้วนะ
อืมเอารถอันรถไฟฟ้านี่ราคาเท่าใดซะ
ลงก่อนลงก่อนพี่เอารถลงก่อนเด้อ
อัน 11,000
อ๋อ 11,000 พี่น้อง 11,000 บาท 11,000บ่แม่น 11,000 กีบเด้เนาะ
อัน เมื่อวานกูไปถึงลืมจ่ายเงินอันนั้นเลยนะเพื่อน ไปตลาดเมื่อ
แต่เงินอะไร
ฝากรถ <laughs> การฝากรถนั่นเด้
อ๋อลืมจ่ายเงินค่าฝากรถ
ไปเจอปีเลยก็ไปจ่ายเลย
<laughs>
เสียเลยเอาเวทเก่า
อ้ายแต่ละคนก็ดีใจพี่น้องเนาะยิ้มเปื้อยๆ
จ่ายก็ได้ แล้วบอกนะลงไป
อืม
เออลงเลยยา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 ตัวยา อุ้ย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 
<laughs> น้ำผึ้งยา
เอาเพิ่งไปซื้อยากันโซมเดี๋ยวจะเพิ่งได้จังหน่อย
อืม
นี่คือล้างเอาเงินไอ้ตัวไปเอาเงินน้ำ
ว้าพี่น้องเอ้ยมีแต่มีแต่น้องอันนี้
เอาเงินน้ำมันนะ เป็นยังไง
น้องหลายพี่น้องเอ้ยน้องสาวเฮานี่ก็ได้อบอุ่นอยู่ดอกขึ้นมาเทิงเนาะ อยู่ลุ่มบ่มีผู้หลิ้นนำ <laughs> อืม นูรีนี่ก็ติดเอื้อยแพงเอื้อยอยู่บ่ อ๋อแพงพี่น้องเอ้ยงึกหัว <laughs> อืม
นูดี้นั่งลงนูดี้
มื้อนี้ก็มาแวะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้องสาวเฮาก็มาผูกแขนรถพี่น้องเอ้ยต้อนรับรถใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นก็พาเอื้อยแวะก่อนเพราะว่า
นั่งลงแล้วลูก นั่งลงเด้อ
มานำเนาะเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เพราะว่า <laughs> ขี่รถมานำกันเนาะเพิ่นบ่ได้เอารถไปเช้านี้ก็ได้ โดย น้องอุทัยเพิ่นก็มามัดแขนรถเพิ่นยังบ่ทันเมื่อเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิจบคลิปก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะมาแล้วก็แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็สิกลับพี่น้องบัดนี้อีหล่าสิไปไส เอ้าสบายดีลุงป้าก่อนอีหล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว สบายดี
อ๋อสบายดี
สบายดีไหม
<laughs> โอ้โหได้สะเนาะอันนี้ อืมเอ้าสบายดีเด้อน้องอุทัยเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีเรื่อย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็แวะมาเบิ่งรถน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆที่ได้รถใหม่ เนาะก็ถือว่างามพี่น้องรถน้องสาวเฮาก็ได้ <laughs> ดีใจพี่น้องมีแต่คนยิ้มเปื่อยๆว่าเนาะ เอาคลิปนี้สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง โดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี